สวัสดีครับวันนี้ ผมจะพามาดูอะไรกัน นี่ครับ เวฟร้อยนะ เวฟร้อยของผมเองอ่ะ คือผมจะ ผมจะแปลง วางเครื่องใหม่ วางเครื่อง เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี่ทำการตัดแล้วตัดไว้แล้ว มาร์กไว้ แต่ว่า หินเจียดันมาพังซะก่อน นี่นะครับ เครื่อง เอ็ม เอส เอ็กซ์ ของผมที่ผมบอก ที่ผมรื้อออกแบบนี้เพราะว่า ผม ผมว่ามัน มันเบาดีมันง่ายดีแล้วก็เวลาจะ ทาบใช่ไหม มันก็จะแบบ หาที่ทาบง่ายๆครับ มันทาบง่ายดีผมว่าแล้วอีกอย่างนึงผมก็ตั้งใจจะ แกะเครื่องนี้ออกมาทำความสะอาดเครื่องนี้ด้วย ผมตั้งผมตั้งใจจะแกะมันอยู่แล้วแล้วก็ที่ใส่สเตอร์ไว้เพราะว่า เราจะได้ เอาโซ่คล้อง คล้องปุ๊บ แล้วก็ลองจับแท่นเครื่องดูแล้วก็ดูว่าโซ่มันตรงหรือเปล่า นะครับ เนี่ยข้างนี้ตัดได้แค่นี้ เห็นไหมโฟกัสไหม ส่วนข้างนี้ก็ตัดได้แล้วครับข้างนี้ตัดไปแล้วนี่ ตัดไปแล้ว ส่วนวิธีการการแปลงหูเครื่องผมก็ไม่ได้คิดเองนะเพราะว่า ก็เคยไปดู YouTube ของคนอื่นมาเหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะตัดตรงนี้ ตัดแกนตรงนี้ ออก แล้วก็เจียทำรูตรงนี้ใหม่ ให้มันยึด ให้มันยึดหูกลางตรงนี้ได้ก่อนนะครับ ตาม ตามจากในคลิป ที่ผมดูมา แล้วก็คิดอยู่ว่าจะเอาจะหาท่อ จะหาท่อร้อยยี่สิบห้า มาใส่พาดไว้เลยมาวางคือคือจับจับหูเครื่องไว้ปุ๊บสักดวงก่อน ให้มันโยกขึ้นลงได้ แล้วก็ใส่ ใส่เสื้อใส่ฝาแบบใส่ไปก่อนใส่หลอกๆไปก่อน แล้วก็ใส่พักเท้า แล้วก็ใส่ท่อยึด ดูว่า ระยะมันได้ไหมเผื่อเผื่อว่าอนาคตจะทำ จะซื้อท่อแต่งท่อผ่าท่อสูตรมาใส่จะได้ เป๊ะเลย จะได้ตรงกับของเดิมๆเลย นะครับ นี่แล้วก็นี่สภาพรถผมก็คือ แตกหักหมดเลย เละเละตุ้มเป๊ะ <laughs> ดู ดูครับ เวฟร้อยเครื่องเครื่อง เอ็ม เอส เอ็กซ์ อะไรตามมีตามเกิด ส่วนนี้ก็ก็คืออะไร เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับเนี่ย เดิมๆ โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบถูกใจก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ